มาค่ะ คลิปนี้เอื้อย Tutaphafan นำมาเอ็ดเตอนี่จ้า พามากินกาแฟใส่สาราคารม ใส่นมสดที่ว่าเฮาตีขึ้นน่ะค่ะ มา แซ่บๆ ค่ะ กับบรรยากาศอยู่นำสวนหิมะกับเอื้อยเด้อ มาเด้อ แซ่บขนาดเลยจ้ะ มา มีแฮงจ้ะ รสมันเข้มข้นค่ะ ถ้าผู้ใดชอบหวานก็ใส่หวานไปเนาะ อันนี้สำหรับเอื้อยก็รสมันเข้มข้น กลิ่นกาแฟหอมๆ ค่ะ มีแฮง แซ่บเนาะจ้ะเนาะ หิมะก็เต็มอยู่ค่ะนี่ มีแต่หม่องหั้นเอื้อยกวาดหน่อยหนึ่ง เอื้อยไปเอ็ดอันตุ๊กตาหิมะ มันก็เลยอันออกโล้นๆ แต่อันนี้เต็มหมดเลยค่ะนี่ ขาวไปหมดเลยนะคะ นั่น แซ่บค่ะ หมดแล้ว กาแฟดำกับอันสาราครม ตกกระจายคู่เทื่อค่ะ อันหิมะพันละลาย หิมะละลายนี่ก็อยู่นำหลังคานี่คือคนย่างนี่เด้อค่ะ เอื้อยนะ เมื่อวานเอื้อยก็ตกกระจายหมด เอื้อยนึกว่าเผลอเข้าเฮือน แล้วว่าหิมะ เป็นหิมะอันตกลงจากหลังคา เสียงดังคุบคาบคุบคาบอยู่หยังวะ อ่ะ อันนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อะไรก็บอกว่า เอื้อยตุ๊กตาก็สิบอกว่า อัน เฮอพ่อแม่พี่น้องมีความสุขเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้เอื้อยว่ามันเป็นมื้อตรุษจีนบ่ วันตรุษจีนก็ เฮออันมีแต่โชคแต่ลาภค่ะ ผู้ใดก็ได้ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง อันคิดเตอทำเตอก็ประสบความสำเร็จนำชีวิตเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ดูแลตัวผู้เจ้า ดูแลครอบครัว ดูแลสิ่งแวดล้อมข้างตัวเนาะค่ะเนาะ คิดดีทำดีเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เฮอมีแต่โชคแต่ลาภค่ะ เอื้อยก็สิบอกว่าอันเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ